สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต้นนะครับท่านกำลังรับชมในช anel ของต้นยูสคาร์เกรด A รถมือ 2 คุณภาพเกรด A แล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่เดิมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คุณภาพคัดเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้ผมมาเสิร์ฟรถ SUV สไตล์มินิแวนนะฮะเข้ามาใหม่ 1 คันสำหรับรถครอบครัว ราคาประหยัดเป็นรถที่ใช้งานน้อยนะปีใหม่ ใช้งานน้อย นั่นคือเจ้า Toyota Innova 1.5 ตัว G ไมล์ 21,000นะฮะโมเดลปี 2019 รุ่นปรับโฉม Minor Change คันนี้นี่เองนะฮะที่อยู่ตรงหน้าของผมนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวนะฮะสมาชิก 5-6 คนนะฮะอยากได้ราคาประหยัดประหยัดสบายๆกระเป๋านะฮะราคาไม่ถึง 500,000นะฮะไม่ถึง 600,000นะแต่ได้รถปีใหม่ใช้งานน้อยต้องคันนี้เลยนะฮะ เป็น Toyota Avanza นะฮะ 1.5 ตัว G นะเป็น Toyota avanza 1.5 ตัว G ราคาเบาๆอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 21,000 โล เป็นรถปี 2019 1.5G นะฮะ มาพร้อม หน้าใหม่โฉมใหม่นะฮะผมดูสปอร์ตทันสมัยมากขึ้นสำหรับตัวหน้าของเขานะฮะ นี่นะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับผมดีไซน์ไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวสวยงาม กระจังหน้านะครับผมนี่ครับสวยงาม นี่นะฮะ ดูเปลี่ยนลุคนะฮะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้นสำหรับตัว SUV ที่เป็นสไตล์แวนนะของ Toyota คือเจ้า Toyota Avanza นั่นเองนะฮะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้ นะรถใช้งานเดิมๆไมล์เดิมแท้ไม่มีกอใหม่เลขไมล์ 21,000 กว่าโลเท่านั้นนะฮะ เป็นรถมือเดียวสภาพป้ายแดงเลย นะโฉมใหม่ปี 19 นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.5 ลิตรนะครับผม มาพร้อมการดีไซน์นะล้อแม็กลายสปอร์ต แบบนี้นะฮะยางปี 19 นะฮะล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ ซีรีส์ยาง 185/65 R15 นะฮะยาง Bridgestone ปี 2019 นะฮะดอกยางก็ยังใช้งานได้อีกยาว นะฮะล้อแม็กสวยๆเลยนะฮะสีรถเป็นสีขาวนะฮะ สวยงามนะครับ ไมล์น้อยนะครับรถปี 19 ไมล์ใช้แค่ 21,000 โลราคาสบายๆ 495,000 บาท กระจกมองข้างพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะฮะ เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยงามมีสเกิร์ตข้างให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีขอบคิ้วที่เป็นโครเมียมนะเป็นตัวกันกระแทก เพิ่มเติมความหรูหราตัดขอบคิ้วโครเมียมด้วยนะครับ นี่นะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฮะคิ้วกันสาดมีให้ครบทุกบานเลยนะครับ สวยงามกระจกทุกบานนะฮะเดิมแท้หมดเลยนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะฮะรถสวยเดิม นะฮะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับล้อแม็กลายสปอร์ต15 นิ้วสวยงาม นี่นะฮะ รถใหม่มากๆนะครับลูกค้าวิ่งแค่ 21,000 โลเท่านั้นเอง รหัสรุ่นของเขาเป็นตัว 1.5 ตัว G นะฮะนี่ครับด้านท้ายของเขา คันนี้เป็นตัว G นะฮะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับสวยงาม นะฮะ ตัวรถสีขาวนะฮะตัดขอบคิ้วตรงนี้บริเวณนี้เป็นสีเงินเทา สวยงามนะฮะออกสีเงินเงินเทาๆหน่อยนะฮะโลโก้โครเมียมนะฮะกระจกไล่ฝ้า หลัง แล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะฮะไฟเบรกดวงที่3ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ครีบฉลาม คันนี้สวยงามเดิมๆเลยนะฮะ น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับคันนี้นะครับ มีลูกค้า request กันเข้ามาและถามกันมาบ่อยนักสำหรับตัว Toyota Innova โฉมปี 19 ผมเคยทำรีวิวไปแล้ว1คันซึ่งมาไวไปไวมาก วันนี้วันที่ 12นะ12 กันยายนเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะก็จับรีวิวคันนี้เลยนะฮะเพิ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อย เจ้า Toyota Avanza นะครับ 1.5 ตัว G ที่เข้ามาใหม่ราคาเบาๆ 495 เท่านั้นเอง 495,000 บาทนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับรถใหม่ ใช้งานน้อยสภาพป้ายแดงเลยคันนี้ ขัดสีฉวีวรรณให้เรียบร้อยนะครับตัวสีรถเงาวาวฉ่ำ นะฮะล้อแม็กสวยเดิมนะฮะไม่มีรอยเบียดฟุตบาท นะไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวชนหรืออุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีไม่มีแน่นอนนะฮะ รถไม่มีน้ำท่วมนะครับ มาตรฐาน นะ standard เดิมๆจากทางบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ นี่นะครับสวยงามเดิมๆนะฮะ คันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเลขไมล์ 21,000 โลนะฮะสภาพภายนอกสมบูรณ์มากนะครับเป็นรถโมเดลปี 2019 ใช้งานน้อยๆที่ 21,000 โล ราคาสุดพิเศษ 495,000 บาทเท่านั้น เป็นตัว 1.5 ตัว G ด้วยนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยหน้าจอ DVD กล้องมองหลังนะครับ สวยงามมากๆคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน รถคันนี้นะฮะผมการันตีเลยว่าไปไวแน่นอนนะฮะเข้ามาไวออกไวแน่นอนสำหรับรถสวยแบบนี้ นะรับประกันคุณภาพคัดเกรด A อีกหนึ่งคันเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในของคันนี้กันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเราเข้ามาดูรายละเอียดด้านในของโครงสร้างด้านในนะฮะและการตกแต่งดีไซน์ถึงวัสดุอุปกรณ์ด้านในของเจ้า Avanza 1.5G ปี 19 คันนี้กันนะฮะ นี่ครับภายในของเขานะฮะเป็นเบาะหนัง สีดำนะฮะเบาะหนังสีดำมีตะเข็บด้ายแดงด้วยนะฮะแล้วก็เบาะหนังสะอาดสะอ้านใหม่มากๆนะฮะสวยงามเรามีการทำความสะอาดทำสปาภายในให้ใหม่เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะฮะปรับเบาะหนังให้ด้วยนะครับสวยงามพวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับผมสวยงามเดิมๆเลย นี่ฮะ นี่นะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัว ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้เช่นกันนะฮะคันนี้มีจอ DVD กล้องมองหลังให้นะครับ คอนโซลด้านในก็สวยงามเดิมๆนะฮะ น่าใช้งานนะสภาพใหม่นะครับเพดานก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่นะครับสวยงามเดิมๆเลยสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะสติกเกอร์มอกนะฮะ นี่ครับ ขนาด ยางรถยนต์นะครับผม สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ รถสวยเดิมนะฮะ Toyota Avanza ก็เป็นตัวรถครอบครัวสไตล์แวนนะราคาประหยัด คันนี้ได้พรมหนังเข้ารูปมาทั้งคันเลยเจ้าของเดิมติดมาให้นะฮะ ก็เพิ่มความหรูหราแล้วก็การดูแลรักษาที่ง่ายนะฮะ นี่ครับ พรมหนังเข้ารูปทั้งคันเลยและได้เบาะหนังด้วยนะครับ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 495,000 บาทเท่านั้นเป็น Toyota Avanza นะฮะ 1.5 ตัว G เครื่องยนต์เบนซินเดิมๆไม่ติดแก๊ส รถปี 2019 เลขไมล์ 21,000 โล นะครับ สวยงามเดิมๆเลยเป็นรหัสรุ่นตัว G นะครับ 1.5 ตัว G มาพร้อมกล้องมองหลังหน้าจอ DVD Air Auto แล้วก็ระบบเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับสวยงามนะฮะ คอนโซลด้านหน้าก็สวยนะฮะเดิมๆเลยนะ standard เดิมๆ เพดานนะฮะ ระบบแอร์หลังนะครับตรงนี้ก็เป็นตัว เพิ่มตัวพัดลมแอร์หลังนะฮะความแรงนะฮะ เป็นแอร์เพดาน2ตอนนะครับ สวยงาม คอนโซลก็มีที่วางแก้วให้3จุดนะฮะคอนโซลตรงกลางนะฮะเบรกเป็นเบรกมือนะฮะ นี่ครับ มีตัวแปลงไฟนะฮะ ตรงนี้ให้1จุดนะครับ จอนะครับเป็น standard คู่ ตัวนะฮะจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ เป็น standard ของโตโยต้าเลยที่ติดมาให้นะฮะ ระบบแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะฮะเบาะหนังเหมือนกันนะฮะนั่งสบาย ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะสไตล์แวนที่ราคาประหยัดนะฮะผม 495,000 บาทลูกค้าได้รถปีใหม่ นะดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ใช้งานน้อยๆที่ 21,000 โลนะฮะเป็นรถใหม่เดิมๆไม่มีการกอไมล์ นะครับ ตอบโจทย์กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะถ้าต้องการหารถครอบครัวราคาประหยัด ปีใหม่ใช้งานน้อยต้องคันนี้เลยนะฮะ Toyota Avanza 1.5 ตัว G ราคา 495,000 บาทโมเดลปี 19 รุ่นปรับโฉม Minor Change แล้วนะฮะเลขไมล์ใช้งานเดิมๆอยู่ที่ 21,000 กว่าโลเท่านั้นเอง รายละเอียดรถเดิมๆนะหัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับด้านหลัง นะฝาท้ายไม่มีการถอดไม่มีการขันนะครับผมสวยงามเดิมๆเม็ดอาร์คสวย ตะเข็บรอยซีลเดิมหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนะครับสวยงามเลยฝากระโปรงเดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับ ไม่ผ่านการเคลมสีนะฮะเดิมๆมีกล้องมองหลังให้ด้วยที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ นะฮะบริเวณเหนือขอบป้ายด้านซ้ายนะครับ นี่ฮะรถสวยน่าใช้งาน ดีไซน์ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวลายล้อแม็กนะฮะลายล้อแม็กแล้วก็ดีไซน์ ด้านหน้านะฮะตัวไฟด้านหน้าส่วนเว้าส่วนโค้งต่างๆนะฮะ โฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมสำหรับคันนี้ ราคาก็น่าสนใจด้วย 495,000 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้ ราคาเบาๆนะสภาพภายในสวยกริบนะฮะได้พรมหนังเข้ารูปทั้งคัน นะฮะดูหรูหรามีระดับมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่าย นะทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับคันนี้ใหม่มากๆนะผมบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆนะครับ รายละเอียดรถเดิมๆนะฮะแผงประตูก็เดิมๆเลยนะมีที่วางแก้วต่างๆให้กุญแจจะเป็นรีโมทดอกไขแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้นะครับกุญแจนี่นะฮะแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าราคาย่อมเยานะเป็นรถสไตล์แวนนะครับรถครอบครัวสไตล์แวนราคาย่อมเยา นะครับแล้วก็ใช้งานน้อยด้วยนะครับ การดูแลรักษาต่อก็สบายใจนะใช้งานต่อก็ดูแลรักษาเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบเลย 8,000 โล 10,000 โลนะฮะ ใช้หนักหน่อยก็ที่ 8,000 โลนะฮะถ้าไม่ค่อยได้ขับก็ 10,000 โล นะเพราะว่าก่อนออกจากร้านนี่เราดูแลให้เรียบร้อยนะฮะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลให้ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมส่งมอบพร้อมใช้งาน นับหนึ่งได้เลยนะออกจากเพชรยนต์ไปนะฮะ ในเรื่องของการดูแลรักษานะครับนับหนึ่งได้เลย นี่นะครับสวยงามเดิมๆเลยคันนี้นะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเจ้า Toyota Avanza นะฮะ 1.5 ตัว G ปี 2019 ราคาสุดพิเศษนะฮะ 495,000 บาท นะเป็นรถปี 19 ใช้งานน้อยเลขไมล์ใช้งานที่ 21,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวผมลองไปสตาร์ทรถดูนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์ ดูระบบแอร์นะฮะแล้วระบบเครื่องเสียงต่างๆดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเลขไมล์ จะตรงตามที่ผมแจ้งไหมนะฮะ 21,000 กว่าโล มาดูกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับลูกค้าที่กำลังรับชมในช่องของต้นยูสคาร์เกรด A แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับรถสวย คุณภาพเกรด A อีกคันหนึ่งนะฮะรถครอบครัวสไตล์แวนเจ้า Toyota Avanza 1.5 ตัว G ปี 2019 ไมล์น้อยราคาเบาๆ 495,000 บาท เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 21,000 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถดูนะครับผมแล้วก็ดูหน้าปัดเรือนไมล์ดูระบบแอร์กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค นี่ฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะขนาด 1,500 ซีซีนะครับผม นะไม่มีการติดแก๊สนะฮะสภาพเดิมๆนะฮะนี่ครับเลขไมล์อยู่ที่ 21,261 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะไมล์แท้เดิม ไม่มีกอไมล์นะฮะ ตัวหน้าจอเป็น touch screen แล้วนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะแล้วก็ เครื่องเล่น DVD ดูหนังฟังเพลงนะฮะมาพร้อมกล้องมองหลังให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ เป็นตัว G ปี 19 นะฮะใช้งานแค่ 21,261 กิโลเมตรเท่านั้นวันนี้วันที่ 12 กันยายน เวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆนะฮะ ทำรีวิวอัปเดตรถสวยเกรด A คันหนึ่งที่น่าสนใจ นะเป็นรถครอบครัวสไตล์แวนนะคู่มือต่างๆก็อยู่ครบเลยนะฮะตรงนี้ book service ต่างๆคู่มือต่างๆอยู่ครบ นะฮะมีรีโมทให้ด้วยนะฮะตรงนี้ นี่ฮะมีรีโมทให้ด้วยสำหรับตัวปรับเครื่องเสียงตัวนี้นะฮะมีรีโมทให้ด้วยที่ติดมากับรถเลย standard เดิมๆ ก็ถือว่าน่าใช้งานแล้วก็น่าลงทุนคุ้มค่ามากๆสำหรับคันนี้ ถ้าใครกำลังมองหารถครอบครัวที่ผมบอกนะฮะ รถครอบครัวราคาเบาๆราคาไม่แรงนะฮะไม่แตะ6นะฮะอันนี้คือไม่แตะเลข5เนี่ยอยู่ที่ 495,000 บาทเนี่ย ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนได้รถปี 2019 ไปใช้งาน นะรถปี 2019 ไปใช้งานแล้วก็เลขไมล์เดิมๆไมล์แท้ด้วยนะฮะ 21,000 โลเราดูแลรักษาง่ายนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องของความสึกหรอของอะไหล่หรือว่าการใช้งานนะฮะคันนี้ก็คือนับหนึ่งได้เลยนะฮะใช้ยาวๆนะฮะคุ้มทุนแน่นอน ราคาเพียงแค่ 495,000 บาท นะฮะลูกค้าได้รถปี 19 ไปใช้นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ปรับโฉมเรียบร้อยแล้วเป็นโฉมใหม่ นะฮะสวยงามมากๆสีขาวด้วยนะฮะ ดูนะฮะดูสปอร์ตดูสวยงามดูลงตัวมากๆสำหรับคันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการ นะในส่วนของดีไซน์ด้านในที่ปูพรมหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตัวแม็กได้แม็กลายใหม่ นะฮะและการดีไซน์ตัวรถเนี่ยได้ปีใหม่สปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะครับรีบโทรมาที่เบอร์ 095-056-6926 นะฮะด่วนๆเลยนะครับ ผมกล้าการันตีเลยว่าคันนี้ นะฮะไปไวแน่นอน นะมาไวไปไวแน่นอนสำหรับรถสวยๆเกรด A แบบนี้นะฮะมีเข้ามาไม่บ่อยนัก นะสำหรับรุ่นนี้นะฮะถ้ามาแล้วใครสนใจรีบคว้าเอาไว้นะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศ มีบริการส่งรถสไลด์ทั่วประเทศเลยรายละเอียดเพิ่มเติมคุยกันภายหลังได้เลยนะฮะรถสไลด์นะฮะแชร์ location มามีค่าใช้จ่ายตามระยะทางในราคาพิเศษ นะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยราคา 495,000 รถมือสองนะต้องมี VAT อันนี้ยังไม่รวม VAT นะครับผมแจ้งก่อนนะฮะ รถมือสองราคายังไม่รวม VAT 495,000 บาทนะฮะจะจัดไฟแนนซ์ หรือว่าจะซื้อเงินสด สายตรงมาได้เลย 095-056-6926 นะฮะ 095-056-6926 ผมต้นยินดีให้บริการนะฮะสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ คุยรายละเอียดเรื่องราคากันได้เลยนะครับรีบโทรเข้ามานะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวไปดูโครงสร้างห้องเครื่องปิดท้ายกันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเรามาดูโครงสร้างห้องเครื่องของเจ้า Avanza นะ 1.5 ตัว G ปี 19 สวยๆสภาพเครื่องเดิมๆนะปิดท้ายกันนะมาดูกันว่าสภาพเครื่องคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง นี่แหละฮะ นี่คือสภาพเครื่องของเขานะฮะต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้ใหม่มากหัวน็อตมันวาวตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะฮะยังไม่ได้ดับรถจะฟังเสียงเครื่องแบบชัดๆเลยนี่แหละฮะ เสียงเครื่องนิ่งมากนะฮะตัวเครื่องทำงานปกติเลขไมล์ใช้งานน้อยไม่ต้องกังวลแน่นอนนะฮะนี่ครับเครื่องใหม่กิ๊กเลย นี่นะเครื่องใหม่มากนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันเลยนะฮะดูนะฮะ mark สีทุกจุดอยู่ครบหมดเลย นะฮะนี่คือตัวเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็บริเวณคานหน้าโครงสร้างของเขา นี่นะฮะไม่มีการชนมาแน่นอนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะหัวน็อตเดิมๆนะฮะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะตรงนี้เป็นตัวล็อกฝาโปรงหน้าเดิมๆเลยหัวน็อตไม่มีรอยขัน นะฮะคานหน้าเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยน็อตเดิมไม่มีรอยขันไม่มีรอย ปะรอยตัดต่อนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมรอยซีลเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมรวมไปถึง หัวน็อตยึดฝากระโปรงก็เดิมสนิทเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยนี่นะฮะเม็ดอาร์ค นะฮะ ตีโป่งต่างๆเดิมๆจากศูนย์เลยจากโรงงานนะฮะนี่ครับ โครงสร้างเดิมโรงงานแท้ 100% นะครับผมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดนะฮะ นี่ครับ ซ้ายและขวาเดิม หัวน็อตเดิมคันนี้ก็คือผมบอกเลยว่าเป็นรถใหม่นะฮะสภาพป้ายแดงคันหนึ่งเลย นะเบ้าโช้คซ้ายและขวาตัวเพจ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ตัวเพจนะฮะนี่ครับ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ สะอาดใสเดิมคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะฮะไม่แพ้ป้ายแดงเลยทีเดียว นี่นะครับแบตเตอรี่จะอยู่ด้านซ้ายนะฮะ คันนี้แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้นะครับตัว ABS จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับสวยงาม นี่ตัวหม้อน้ำมันเบรกนะครับ นี่ครับหม้อพักต่างๆสวยใส เอาละครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครไม่จองพลาดนะฮะ รถสวยขนาดนี้สภาพเกรด A ขนาดนี้ราคา 495,000 บาทเท่านั้น รถปี 2019 เลขไมล์เดิมๆ 210,000 กว่าโลเท่านั้นเอง นะฮะใครสนใจรีบเลยสภาพภายในภายนอกตามที่ผมรีวิวไปเป๊ะ นะคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วรถจริงสวยมากนะฮะสีเงานะฮะขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยภายในลงน้ำยาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวห้องเครื่องสะอาดใสกิ๊กเหมือนออกใหม่ป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะฮะปรับสภาพให้ใหม่หุ้มหนังให้ใหม่สวยงามเดิมเลย นะฮะแล้วก็ตัวภายในเราฉีดค่าพ่นค่าน้ำยาเชื้อโควิดเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้น้ำยาฉีดพ่นนะฮะตามจุดสัมผัสต่างๆนะฮะ ทั้งคันเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็ที่บริษัทเพชรยนต์ฮะปลอดโควิด 100% นะฮะผมพนักงานทุกคนรับวัคซีนครบถ้วน 100% หมดแล้วนะฮะแล้วก็มีการดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีนะฮะมีเจลแอลกอฮอล์ติดแมสทุกคนตลอดเวลาที่อยู่ที่บริษัทนะครับผม นี่นะฮะ มั่นใจหายห่วงนะครับผมคันนี้ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ Toyota Avanza 1.5 ตัว G ปี 2019 รถสวยใช้งานน้อยราคา 495,000 บาทเท่านั้น รีบโทรเข้ามานะครับผมจองเพียง 5,000 บาทเท่านั้น จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนด่วนๆเลยครับสวัสดีครับ